สวัสดีครับน้องซี
สวัสดีค่ะ
ครับถามสั้นๆรองเท้าแห่งปีนี้
อ่ะ
คิดว่าเป็นรุ่นไหนเพราะอะไรครับ
ซีให้ Adidas Pro 3 ค่ะ
อ่า
เพราะว่าซีพามันไปพิชิต half แรกของซีที่บางแสนมา
อ่าเวลาดีด้วย
ใช่ เวลาได้อยู่ค่ะ
เยอะ
แต่ว่าเป็นแบบความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นแบบประสบการณ์ที่น่าจดจำแล้วซีก็คงจำมันไปตลอด แล้วก็Pro 3ก็พาซีแบบจบถึงเส้นชัยแบบว่า ไม่มีปัญหาค่ะ ใช่
อืมโอเคขอบคุณครับน้องซีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับมามิยูครับขอถามสั้นๆว่ารองเท้าแห่งปีปีนี้คิดว่าเป็นรุ่นไหนครับ
ถ้าเป็นรองเท้าแห่งปีปีนี้ขอให้ Mizuno Rebellion Pro 2 ค่ะ
ใส่อยู่ด้วย
ไม่ใช่อันนี้แฟลชอันนี้คนละตัวกันใช่อันนี้แฟลช 2
อ๋อแฟลตเหรออุ้ยตัวใหม่ตัวใหม่กว่า
ไม่ไม่
<laughs> ทำไมถึงชอบ Rebellion Pro 2ฮะ
รู้สึกว่าแบบใส่แล้วมันสนุกดี ใส่แล้วมันวิ่งสนุกวิ่งเร็วแล้วก็แบบ
อ่า
สนุกอะ
อ่าโอเค
ไปเรื่อยๆ
แล้วคู่นี้แฟลต2เป็นยังไงแตกต่างกับ Pro 2ยังไงบ้าง
ก็คือเหมือนอันเนี้ยจะเป็นตัวรองลงมาจากแบบวิ่ง tempo ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนน่าจะไม่มีคาร์บอนเนาะวิ่งวิ่งสบายเหมือนกับวิ่ง
ครับ
support อะไปเรื่อยๆ
อ่า
ชอบชอบวิ่ง easy
อ่าโอเคขอบคุณนะครับครับครับพี่ป๊อกรองเท้าแห่งปี 2023 คิดว่าเป็นรุ่นไหนครับ
รองเท้า Five Finger ครับ
โอ้ยรักเดียวใจเดียว
คือไม่มี super shoe เนาะเขาเรียกอะไรนะ super shoe ใช่ไม่มีคาร์บอนไม่มีอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
พอดีไม่ค่อยอาจจะไม่ได้ลองพอดีถนัดอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าชอบรองเท้าเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าปีนี้คิดว่ารองเท้ารุ่นไหนเป็นรองเท้าแห่งปีบ้างครับเพราะอะไร
บ
ของเจนะคะ ของเจเจชอบเป็นบอสตัน12ค่ะ
บอสตัน 12 อ่า
อาดิดาใช่ เพราะว่าเจรู้สึกว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการวิ่งแล้วก็ไม่ได้วิ่งเร็วมากอ่ะเจว่ารองเท้าคู่นี้มันครบจบคือใส่ซ้อมก็ได้ใส่แข่งก็ได้
อ่า
มันไม่ยวบแล้วมันก็พาเราไปได้เรื่อยๆค่ะ
อ่าโอเค
ใช่
ผมก็ยังเป็นAdios Pro 3ครับ
อ๋อโอ้ยแพ็คคู่
ใช่
Adidas มาเลย
ทำไมแล้ว Pro 3ก็ยังเป็นรองเท้าที่ผมว่า balance ดีที่สุดอยู่ดีนะครับแบบจะช้าก็ได้จะเร็วก็ได้ไม่ได้มีความเค้นมากเกินไป
<laughs> อ่า อ่าแล้วรุ่นนี้เป็นไงเห็นเขาว่าเลียนแบบ Adios Pro 3มา
ตัวนี้ Supernova Light ก็จะเป็น feel แบบ Daily Trainer เนาะแบบใช้วิ่งทั่วๆไปแบบสบายๆแบบไม่ได้เน้นความเร็วมากอะไรอย่างนี้ครับ
อืมโอเคครับผมขอบคุณนะครับคัรับ
คร บ
สวัสดีครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าปีนี้คิดว่ารองเท้ารุ่นไหนเป็นรองเท้าแห่งปีครับเพราะอะไร
น่าจะเป็น Next ค่ะ
Next เปอร์เซ็นต์
ใช่ Next Next ใช่
Next รุ่นไหน Next 3
Next 2 Next จริงๆ ชอบ Next 2ที่สุด
อ่าหลายคนก็บอกยังชอบ Next 2นะ
Next 2ที่สุดใช่
วันนี้ก็
วันนี้ก็ Next 2ค่ะ
Next 2 ทั้งคู่เลย
ใช่
ทำไมถึงชอบ Next 2ครับ
มันนุ่มแล้วมันก็ support ดี เด้งด้วย
อ่า
support ดี
วันนี้ก็เลยเป็นไงได้
มันก็เบาอยู่ด้วยเนาะ วันนี้วิ่งดีค่ะวิ่งดี
บ่า
โอเคอากาศดีด้วย
อากาศ อ่าโอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอถามสั้นๆครับว่ารองเท้าแห่งปีนี้คิดว่าเป็นรุ่นไหนเพราะอะไรครับ
Adidas Pro 3ค่ะ
ใส่มาด้วยนี่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเบาแล้วก็หน้าเท้าก็กว้างค่ะ เวลาวิ่งวิ่งยาวมันก็จะทำให้มันไม่บีบ แล้วก็เบาแล้วก็เด้ง
โอเคพี่ล่ะครับ
ผมแตะลูน่าครับ
โอ้ขาแรงขาแข็ง
ใส่แล้วได้กล้าม ครับ
<laughs> ทำไมถึงชอบรองเท้าแตะครับ
ก็มันเหมือนมันได้สร้างกล้ามเนื้อได้เพิ่มเอ็นกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยใช้กล้ามเนื้อที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
แต่ก็ใช้ต้องสลับสลับบ้าง
โอเคแล้วสลับคู่ไหน
สลับกับ หลายคู่ก็สลับกับทั่วไปเลย
โอเค ได้ครับขอบคุณครับพี่ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอถามนิดนึงครับว่าคิดว่าปีนี้เป็นคู่ไหนเป็นรองเท้าแห่งปีครับพี่
Adidas Pro 3เนี่ยนะครับใช่ แล้ว
Adios Pro 3 ใส่มาด้วย
ครับ ใส่มาด้วยครับ
เป็นชอบเพราะอะไรครับผม
เพราะว่ามันใส่แล้วมันเด้งไม่เหนื่อยน่อง ไม่เมื่อยขาครับ
มันเด้งดี
เด้งดี ครับผม
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ชิวๆเรื่อยๆครับ
ชิลๆอากาศเย็นเนาะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับคิดว่าปีนี้คู่ไหนเป็นรองเท้าแห่งปีครับ
ก็น่าจะเป็น ผมที่ใช้อยู่ประจำก็เป็น Saucony นะครับตัวนี้
Endorphin Elite นะฮะ
ครับผม Endorphin Elite ตัวนี้โอเคดีเลยครับ
ชอบเพราะอะไรครับพี่
ก็ รู้สึกว่าวิ่งแล้วมันเด้งดี
มันเด้ง
ใช่ครับก็โอเคอยู่
ปีนี้คู่ไหนแห่งปีพี่
ก็ Adidas Pro
Adios Pro
ครับ Pro 3
อ๋อคู่นี้เลย
ใช่ครับ
สีขาวด้วย
ใช่
ทำไมถึงชอบ Adios Pro 3
มันเด้งดีมันเด้งดึงดังดึงดัง
โอเคขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตถามสั้นๆครับว่ารองเท้าแห่งปีคิดว่าเป็นรุ่นไหนเพราะอะไรครับ
Nike Pro 3ค่ะ เพราะว่า Nike แบบเด่นเรื่องความเบาอยู่แล้ว แล้วยิ่งออกใหม่ก็น่าจะแบบดีมากค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ปีหน้า
ปีหน้าโอเคได้เลยขอบคุณครับ
ค่ะ
รุ่นไหนดีครับปีนี้
Next Percent 2ค่ะ
Next Percent 2
ใช่
ได้ลอง3หรือยัง
ยังค่ะ
ยังแต่ยังชอบ2อยู่
ใช่2คือดีดเด้งดี
โอเคหลายคนก็ชอบ2มากกว่า3
ยังไม่เคยลอง3เลยบอกไม่ได้ว่า
โอเคได้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรุ่นไหนดีครับปีนี้
จริงๆก็ให้ Nike อะไรนะ Next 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 ใช่ป่ะ
Next Percent 2
Next Percent 2เหมือนกัน
โอเคเพราะอะไรชอบเพราะอะไรครับ
เหมือนที่เพื่อนบอกเลยเมื่อกี้เลยค่ะมัน ใส่ละดีดใส่ละเด้ง
โอเค
เวลาวิ่งมันเหมือนแบบว่าแรงเรามันจะผ่อนลงด้วยมันจะได้
ใช้แรงน้อยลง
ใช่
โอเคขอบคุณครับขออนุญาตสอบถามว่าคิดว่าปี 2023 ครับรองเท้าคู่ไหนเป็นรองเท้าแห่งปีเพราะอะไรปีนี้
พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าเป็นน่าจะเป็นของ Adidas
Adidas
เพราะว่า Adidas เนี่ยเวลาหลายๆคนที่ซื้อเนี่ยเพื่อนพี่ก็บอกว่าใส่ดีแต่ว่าถ้า Nike ก็จะเป็นขาแรง Nike คือหน้าเท้ามันแคบพี่ว่าคนที่หน้าเท้าใหญ่ควรจะไปใส่ Adidas มากกว่า
รุ่นไหน
รุ่น Pro 3ครับ เดี๋ยวรอปีหน้ามี Pro 4แต่พี่ก็รอซื้อ Pro 4แต่พี่ก็ยังไม่มี Adidas Pro 3
อ๋อ วันนี้ใส่อะไรมาคะเนี่ย
ASICS ครับคู่นี้พี่จะบอกว่าพี่ใส่มาเกือบ3มาราธอนเพราะว่าพี่มีคู่เดียวที่ซื้อแล้วก็คิดว่าใส่แล้วมันสบาย ASICS
แล้วไม่ใช่คู่แห่งปีเหรอคู่นี้
ไม่ใช่คู่แห่งปีเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่อ่ะเล็ง Adidas ไว้แต่ว่า <laughs> พี่ไม่มีตังค์ซื้อ
รอ Pro 4รอ Pro 4
Pro 4ก็คือมันก็ประมาณน่าจะ 8,500 แต่ตอนนี้ Pro 3 8,000 แล้วเขาไม่ลดราคาเลยไอ้ที่มันไม่ลดราคาไม่ discount ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เขาก็แบบยังคิดอยู่ว่าจะรอซื้อ Pro 4ไปเลยเพราะว่า Pro 4เดี๋ยวมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกนิดนึง
โอเคได้ขอบคุณครับ
ครับ